ฉันเข้าใจผิดว่าดาวโรงเรียนไม่เข้าใจภาษาต่างประเทศ เลยแอบใช้ภาษาฝรั่งเศสสารภาพรักกับเธอ แล้วยังเรียกเธอว่าแฟนอีก วันต่อมาฉันก็ย้ายโรงเรียน ได้ยินว่าดาวโรงเรียนตามหาฉันจนแทบบ้า การกลับมาพบกันอีกครั้งคือที่บ้านของศาสตราจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสของฉัน เธอคือลูกสาวของศาสตราจารย์ของฉัน ดาวโรงเรียนกัดฟันพูดว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แฟนหนุ่มแอบชอบเจียงเสวียมา2 ปี เขาเพิ่งย้ายมาห้องเราไม่นานฉันก็จะย้ายโรงเรียนแล้ว ด้วยความเสียใจ ในวันที่ฉันจากไป ฉันอาศัยช่วงที่สนามแบดมินตันเสียงดังจอแจ ตะโกนบอกเจียงเสวียว่า Je t'aime เป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าฉันชอบเธอ เจียงเสวียที่กำลังตีแบดมินตันอยู่ถึงกับผงะ มองมาที่ฉันด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น ฉันรีบหลบสายตาเหมือนขโมย แกล้งทำเป็นใจเย็น แล้วทำท่าให้กำลังใจเธอ เจียงเสวียมองฉันอยู่หลายวินาที ทันใดนั้นมุมปากก็ยกยิ้มขึ้น รอยยิ้มนั้น ดูเหมือนจะมีพลังวิเศษที่มองทะลุใจคนทำให้ฉันใจคอไม่ดี ไม่นานก็ถึงเวลาพักครึ่ง เจียงเสวียโยนไม้แบดในมือทิ้ง แล้วมานั่งข้างๆฉัน เธอเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ มองฉันแล้วยิ้มเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ ฉันกลืนน้ำลายแห้งๆอย่างประหม่า พูดมั่วไปเรื่อย ฉันบอกว่าสู้ๆ สายตาของหูอี้จับจ้องมาที่ใบหน้าของฉัน เธอกอดอกมองสำรวจฉันอย่างสบายต่อ แต่ที่ฉันได้ยินไม่ใช่คำนี้นี่นา ฉันใจหายวาบเถียงกลับไปว่าเหมือนกันนั่นแหละ แค่เมื่อกี้ฉันพูดเป็นภาษาฝรั่งเศส เงียบไปชั่วครู่ ฉันแอบชำเลืองมองเธอ เห็นเธอทำท่าครุ่นคิด บนใบหน้ามีแววเจ้าเล่ห์ที่แทบมองไม่เห็นปรากฏขึ้น เธอยิ้มมุมปากแล้วพูดเอบาบาพอดี คำชมที่ไม่คาดคิด ฉันทำหน้างงทำหน้างงฮะ เธอยิ้มกว้างขึ้น พูดช้าลงฉันบอกว่าประโยคภาษาฝรั่งเศสนั่นพอดี พอคิดถึงความหมายของประโยคภาษาฝรั่งเศสนั้น แก้มฉันก็ร้อนเผาเหมือนลูกไฟ อ้าปากค้างอยู่ครึ่งวันก็พูดไม่ออกสักคำ แต่เจียงเสวียกลับดูอารมณ์ดีขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอช่างสดใส เธอชี้ไปที่สนามแบดมินตันเลิกคิ้วขึ้นเพื่อนนักเรียนเชิญเจอ เดี๋ยวต่อไปทุกคะแนนที่ฉันได้ เธอใช้ประโยคภาษาฝรั่งเศสนั่นให้กำลังใจฉันได้ไหม อะไรนะ ฉันเบิกตากว้าง รู้สึกเหมือนในหัวมีควันขึ้น ทุกคะแนนที่เธอได้ ฉันต้องตะโกนว่าฉันชอบเธอ ไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้เด็ดขาด ฉันยังต้องรักษาหน้าตาตัวเองอยู่ เห็นฉันไม่ตอบเธอพูดเองเออเอง นี่ก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อห้องเรียนใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตัดสินใจเองตกลงตามนี้นะ พูดจบก็วิ่งไปที่สนาม ฉันยืนงงเป็นไก่ตาแตกทำเพื่อห้องเรียนอะไรกัน ตอนนี้ฉันไม่สนใจห้องเรียนแล้ว อยากให้เธอได้คะแนนนยยด้วยซ้ำ เพราะฉันขี้ขลาดและอยู่ในกฎระเบียบ กล้าทำแค่เรื่องแอบชอบแบบลับๆล่อๆต่อ ไม่กล้าตะโกนบอกตรงๆแล้ว แม้จะเป็นภาษาต่างประเทศก็ไม่กล้าเรื่องราวมันไม่เป็นไปตามที่คิด เธอเพิ่งลงสนามได้ไม่กี่นาที ก็ได้ไป3คะแนนรวด แล้วยังโบกมือให้ฉันอย่างภูมิใจ เป็นสัญญาณให้ฉันพูดคำให้กำลังใจแบบพิเศษนั้น ฉันแกล้งทำเป็นตายก็ไม่สำเร็จ เลยได้แต่ขยับปากพูดกับเธอเบาๆ ดูเหมือนเธอจะไม่พอใจ อาศัยช่วงพักก็วิ่งมาหาฉันอีก ยิ้มหวานเพื่อนนักเรียนฉันเจอ เธอยังไม่ได้ให้กำลังใจฉันเลยนะ ฉันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มองไปรอบๆ จำใจพูดเสียงเบาว่าเจียงเสวียเชอแตม เธอถึงจะเดินจากไปอย่างภาคภูมิใจ ทิ้งให้ฉันหน้าแดงอยู่คนเดียวอย่างสับสน เจียงเสวียเหมือนได้รับพลังพิเศษบางอย่าง ยิ่งดูกระฉับกระเฉงขึ้น ได้คะแนนติดต่อกันหลายแต้ม ประโยคเจียงเสวียเชอแตมฉันตะโกนจนเหนื่อย ทนมาอย่างยากลำบากจนจบการแข่งขัน ฉันสะพายกระเป๋าแล้ววิ่งหนีทันที แต่เพิ่งจะถึงประตูโรงเรียนเจียงเสวียก็วิ่งตามมาทัน เธอบอกว่าฉันลำบากที่ต้องคอยให้กำลังใจเธอ ยังไงก็ต้องเลี้ยงชานมไข่มุกฉันให้ได้ แล้วก็พาฉันไปร้านชานม พอคิดว่าเมื่อกี้ฉันไม่ได้ให้กำลังใจเธอเลย ฉันก็หน้าแดงหยิบมือถือขึ้นมาจะจ่ายเงิน แต่หน้าจอก็รับไม่สว่าง ถึงได้รู้ว่ามือถือแบตหมดปิดเครื่องไปแล้ว พอตกที่นั่งลำบาก ฉันก็รู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัว เจียงเสวียยิ้มแล้วจ่ายเงิน แล้วยังใจดีเจาะหลอดให้ฉันด้วย ฉันพูดขอบคุณอย่างเขินต่อ ขอบคุณเจียงเสวียส่ายหน้า ก้มหน้ามองฉันต่อลงๆเพื่อนนักเรียนเซินเจ๋อ ตอนนี้เราถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม ฉันตะลึงไปชั่วครู่ ยกแก้วชานมในมือขึ้นมาชนกับเธอ แน่นอน เธอทำท่าคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ยิ้มพูดขึ้นมาอีก แล้วเพื่อนผู้ชายกับเพื่อนผู้หญิงในภาษาฝรั่งเศสพูดยังไง เพื่อนผู้ชายกับเพื่อนผู้หญิงเหรอ แฟน ฉันเคี้ยวไข่มุกแล้วตอบโดยไม่คิด แฟนผู้หญิงคือแพดีแอมหนึ่ง แฟนผู้ชายคือแพดีแอมี่ เธอทำเหมือนเข้าใจแล้วเก็บรอยยิ้ม ถามอย่างจริงจังงั้น เธอก็เป็นแพดีแอมี่ของฉัน ฉันก็เป็นแพดีแอมี่ของเธอใช่ไหม ไข่มุกเม็ดหนึ่งทำฉันสำลักจนแทบหายใจไม่ออก ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ ใช้สองคำนี้ไม่ได้ สองคำนี้ใช้ในความสัมพันธ์แบบคนรัก ใช้เรียกแฟนผู้ชายกับแฟนผู้หญิง เราเป็นแค่เพื่อนธรรมดา ฉันกำลังจะแก้ให้ถูกแต่ความคิดชั่วร้ายก็แวบเข้ามา ยังไงเธอก็ฟังไม่เข้าใจ ก็ดีเลยถือโอกาสสนองความต้องการส่วนตัวของฉัน ฉันเลยเมิน เสียงเตือนในใจที่ดังเหมือนค้องพยักหน้า หางตาเหลือบไปเห็นเจียงเสวียยิ้มตายี บนใบหน้ามีความสุขอย่างเห็นได้ชัด เหมือนมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ฉันฝืนความเขินแล้วยิ้มตาม ลมต้นฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่าน แม้แต่อากาศก็มีกลิ่นหอมหวานของดอกหอมหมื่นลี้ ใต้ต้นไม้ที่ป้ายรถเมล์ชุดนักเรียนสองชุดที่พองลม เงาถูกแสงอาทิตย์ยามเย็นลากยาวออกไป ฉันมองเงาในกระจก ปลายผมของเจียงเสวียที่สัมผัสกันเป็นบางครั้งทำให้หัวใจเต้นแรง เจียงเสวียเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ หยิบสมุดเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋าแล้วยื่นให้ฉัน ฉันจดไว้เลนนถ้าเธอต้องการก็เอาไป ฉันรับมาดู ทั้งหมดเป็นโจทย์ฟังก์ชันที่ฉันแก้ไม่ได้ ฉันประหลาดใจ อ้าปากค้างเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันต้องการอันนี้ ฉันเห็นแค่ใบหูเธอแดงอืม ใช้ได้ก็พอแล้ว ฉันกอดสมุดไว้ในอ้อมแขนรู้สึกขอบคุณจนน้ำตาไหล มีประโยชน์มากเลย ฉันรักเธอจะตายอยู่แล้ว ตื่นเต้นเกินไป ฉันรักเธอจะตายอยู่แล้ว คำติดปากที่ใช้บ่อยที่บ้าน ก็หลุดปากออกมาแบบนี้ ทั้งสองคนผงะแล้วหน้าแดงพร้อมๆกัน เออฉันพูดผิดไป ฉันรีบอธิบายอเจียงเสวียตอบรับเบาๆ ฟังไม่ออกว่าดีใจหรือโกรธ แต่รอยยิ้มที่เธอหันมามอง ฉันเหมือนเห็นแววเอ็นดูอยู่หน่อยต่อ ตอนที่เมฆครึ่งฟ้าถูกย้อมเป็นสีส้มแดง รถเมล์สายที่ฉันกลับบ้านมาถึงแล้ว เจียงเสวียส่งฉันขึ้นรถ ฉันนั่งริมหน้าต่างโบกมือลาเธอ เธอโบกมือไว้เจอกันวันจันทร์นะ ไว้เจอกันวันจันทร์นะแฟน ฉันกดหัวใจที่เต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากอก สายตาประหม่าจนไม่รู้จะมองไปทางไหน คิดว่ายังไงเธอก็ฟังไม่เข้าใจ ฉันเลยแกล้งทำเป็นใจเย็นพยักหน้าออได้ เจียงเสวียดูดีใจมาก มุมปากมีรอยยิ้มตลอด จริงๆ แล้วฉันก็เหมือนกัน เมื่อรถเมล์ออกตัว ฉันก็ซ่อนความดีใจไว้ไม่มิด ยิ้มกว้างในมุมที่เธอมองไม่เห็น กว่าจะนึกขึ้นได้ ว่าวันจันทร์เราคงไม่ได้เจอกันแล้ว รถเมล์ก็วิ่งไปไกลแล้ว พอกลับถึงบ้านฉันรีบชาร์จมือถือ คิดว่าต้องเพิ่มวีแชทของเจียงเสวียก่อน ต้องบอกลาเธอดีๆ แต่ฉันยังไม่ทันได้เปิดเครื่อง แม่ก็หยิบมือถือไป วางชาร์จไว้ที่บ้าน น่าจะมาส่งเรา ไปกินข้าวก่อน ฉันตามแม่ไปร้านอาหารอย่างไม่เต็มใจ พ่อแม่ของฉันทำงานอยู่ต่างประเทศมาตลอด ฉันโตมากับคุณปู่คุณย่า และคุณตาคุณยาย แม่สามารถย้ายงานกลับมาดูแลฉันได้ ทุกคนดีใจกับฉัน มีแค่ฉันคนเดียวที่ในใจคิดถึงแต่เจียงเสวีย อาหารมื้อนี้กินเหมือนผ่านไปเป็นปี ในที่สุดก็ทนจนกินเสร็จ กลับถึงบ้านจะหยิบมือถือก็ถูกแม่ห้ามไว้ พรุ่งนี้เครื่องออก7 โมงเช้า เราต้องตื่นตี 5รีบไปอาบน้ำนอนได้แล้ว ฉันร้อนใจอ้อนวอนยังไงก็ไม่ได้ผล เลยได้แต่ทำตามอย่างไม่พอใจ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นบินมาถึงเมืองใหม่ที่เราจะอยู่ ฉันถึงจะได้มือถือคืน ผลคือวีแชทของฉันถูกคุณยายยกเลิกไปแล้วเบอร์มือถือเก่าของฉันใช้เอกสารของคุณยายสมัคร เนื่องจากฉันต้องย้ายไปต่างเมืองกับแม่ คุณยายเลยยกเลิกเบอร์ที่ฉันเคยใช้ กลัวว่าจะถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ ท่านยังรอบคอบให้นะล็อกอินวีแชทแล้วยกเลิกบัญชีวีแชทไปด้วยเลย QQ ของฉันก็ผูกกับเบอร์นั้น ปกติใช้รหัสยืนยันทางมือถือล็อกอิน ฉันจำรหัสผ่านไม่ได้เลย ตอนนี้หายไปหมดแล้ว ฉันนอนฟุบอยู่บนเตียงอย่างสิ้นหวัง แล้วทำไมตอนยกเลิกเบอร์ของหนู ถึงไม่บอกหนูเลย แม่ทำหน้าไร้เดียงสาแม่ไม่ได้เกี่ยวนะ แต่คุณยายบอกว่าท่านถามคุณครูแล้ว ยืนยันว่าไม่มีเรื่องอะไรต้องแจ้งในวีแชทก็เลยยกเลิกอย่างสบายใจ คุณยายยังบอกอีกว่า ท่านช่วยบอกลาในโมเมนต์ให้แล้ว ท่านบอกให้ลูกตั้งใจเรียน ฉันอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา พอได้ยินฉันบ่นว่าติดต่อกับเพื่อนไม่ได้ แม่ก็เตือนฉันว่าให้เน้นเรื่องเรียนเป็นหลัก และควบคุมความถี่ในการใช้มือถือของฉันอย่างเข้มงวด นึกถึงความรักข้างเดียวของฉันที่เกือบจะสมหวัง กลับถูกดับฝันตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ฉันเสียใจมาก แต่ฉันรู้ดีว่าแม่เป็นคนเข้มงวด โดยเฉพาะเรื่องความรักในวัยเรียน ฉันรู้ว่าต่อต้านไปก็ไม่มีประโยชน์ เลยได้แต่ยอมรับชะตากรรมอย่างช่วยไม่ได้ ต่อมาก็ยุ่งกับการปรับตัวเข้ากับโรงเรียนใหม่ และวิธีการสอนของคุณครูคนใหม่ และยังยุ่งกับการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ ฉันเลยพักเรื่องการติดต่อเจียงเสวียไว้ก่อน ไม่มีเวลาและไม่สามารถทำได้ พอใจเย็นลงแล้วลองคิดดู ต่อให้ความรู้สึกนี้จะได้รับการตอบสนอง ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่ห่างกันไกลแสนไกล ยังอยู่ในช่วงม.6 ที่ตึงเครียด เรื่องราวต่างๆบ่งชี้ว่า บางทีการจากกันชั่วคราวอาจเป็นตอนจบที่ดีที่สุดสำหรับการที่ไม่ได้บอกลาดีๆ ในใจฉันก็มีความเสียใจอยู่บ้าง แต่ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้ คงต้องรอให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จก่อนค่อยติดต่อเธอ ถ้าถึงตอนนั้นได้ความคิดก็ฟุ้งซ่าน ฉันถอนหายใจ พูดกับตัวเองว่าแล้วแต่โชคชะตาเถอะ หลังจากเศร้าอยู่หลายวัน ฉันก็ปรับสภาพจิตใจ ทุ่มเทให้กับการเรียนอย่างเต็มที่ ตรุษจีนสิ้นปีก็ไปต่างประเทศกับแม่ ไปอยู่พร้อมหน้ากับพ่อ ไม่ได้กลับบ้านเกิด ฉันกับเจียงเสวียและเพื่อนเก่าก็ขาดการติดต่อกันโดยสิ้นเชิง ครึ่งปีต่อมาฉันสอบติดมหาวิทยาลัยในฝัน และก็ได้อิสระในการใช้มือถือ ฉันขอให้คุณยายช่วย ในที่สุดก็ติดต่อเพื่อนรักเก่าอย่างเฉินห้าวนานได้ หลังจากปรับทุกข์กันเรื่องต่างๆนานา เฉินห้าวนานก็พูดถึงเจียงเสวียเป็นอะไรไป เขาตามหาเธอจนแทบบ้า มาดักรอขอช่องทางติดต่อเธอทุกวัน ฉันบอกว่าไม่มีเขาก็ไม่เชื่อ สุดท้ายฉันต้องเอารูปโปรไฟล์วีแชทที่เธอยกเลิกไปแล้วให้ดู เขาถึงจะยอมเชื่อ แล้วยังด่าเธอว่าเป็นคนหลอกลวงอีก ฉันรู้สึกผิดและขอโทษ เพราะในยุคอินเทอร์เน็ต การหายตัวไปโดยไม่มีคำลามันก็เกินไปหน่อย แต่ฉันก็สงสัยนิดหน่อย เรามีมิตรภาพกันแค่ชานมไข่มุกแก้วเดียว เขาถึงกับต้องตามหาฉันอย่างบ้าคลั่งขนาดนั้นเลยเหรอ เขาได้บอกไหมว่าหาฉันทำไม ไม่นะ เขาถามถึงคณะที่เธออยากเข้า แล้วก็ดูไม่มีความสุขไปพักหนึ่ง ฉันเกือบจะคิดว่าพวกเธอเคยคบกันซะอีก ต่อมาเขาก็ไปคบกับผู้ชายนอกโรงเรียน ชื่อสือห้าว เขาชอบผู้ชายคนนั้นมาก ได้ยินว่าสร้อยข้อมือยังเป็นแบบสั่งทำพิเศษ สลักชื่อผู้ชายคนนั้นด้วย สีหน้าฉันแข็งทื่อ อยากจะขอช่องทางติดต่อของเจียงเสวียแต่คำพูดก็ติดอยู่ที่คอ ความผิดหวังในใจซ่อนไว้ไม่มิด ต่อไปไอ้บาบาว่าอ้ออ้อจริงสิ เจียงเสวียเคยบอกฉันว่า ถ้าได้ช่องทางติดต่อเธอเมื่อไหร่ให้รีบบอกเขาทันที ไม่ต้องบอกเขาหรอก เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น คำพูดพวกนั้นของเขา คงพูดตอนที่ยังไม่มีแฟน ตอนนี้เขามีแฟนแล้ว การติดต่อกลับไปอีกก็ไม่มีความหมายสำหรับฉัน เพราะฉันคิดไม่ซื่อกับเขา ฉันไม่อยากใช้ชื่อเพื่อนธรรมดา ไปสอดส่องความสุขของคนอื่น ทำให้ตัวเองต้องมาวุ่นวายใจเปล่าๆ ในเมื่อพลาดไปแล้วก็ให้มันพลาดไป การตัดขาดการติดต่อโดยสิ้นเชิงคือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุด แม้ในใจจะเจ็บปวด และอิจฉาผู้ชายที่ชื่อสือห้าวคนนั้น แต่สุดท้ายฉันก็เป็นแค่เชิญเจอ เฉินห้าวนานเล่าเรื่องแฟนใหม่ของเขาให้ฉันฟังต่อ แล้วยังถามฉันว่ามีแฟนหรือยัง ฉันใจลอยไม่มีกระจิตกระใจ ไม่ได้สนใจว่าทำไมเฉินห้าวนานถึงกรีดร้องที่ปลายสาย ฉันหาข้ออ้างวางสายไป ความหวังที่รอคอยมานานพังทลายลง ฉันนั่งเหม่ออยู่ที่ระเบียงหอพัก แล้วก็เปิดมือถือสั่งเบียร์มาสองสามขวด เพื่อไว้อาลัยให้กับรักข้างเดียวที่จบลงไปหลายปี ตอนที่เมาแอ เพื่อนร่วมห้องหลิวเหวยกลับมา ใบหน้าของเขาดูเคลิ้มฝัน เขาดึงฉันแล้วเขย่า ฉันเจอ วันนี้ฉันเจอลูกสาวของศาสตราจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสแล้ว สวยมากจริงๆ หุ่นแบบนั้น หน้าตาแบบนั้นตอนนี้น่าจะยังอยู่ที่ห้องทำงานของศาสตราจารย์ ฉันจะพาเธอไปดูให้เป็นบุญตา เขาชมไม่หยุดปาก ฉันทำเสียงขึ้นจมูกแล้วปัดมือเขาออก สวยแค่ไหนจะสู้เจียงเสวียได้ ฉันยังไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยกว่าเขาเลย เห็นฉันไม่สนใจ เขาถึงได้สังเกตเห็นขวดเบียร์ข้างๆฉัน เธอเป็นอะไรไปอกหักเหรอ กับใครเมื่อไหร่ เขาถามรัวสามคำถาม รักข้างเดียวมันจบแล้ว ฉันเล่าเรื่องของฉันให้เขาฟัง ความรักข้างเดียวที่เกือบจะสมหวัง เขาฟังจบก็เสียดายอีกนิดเดียวเอง ถ้าเธอไม่ย้ายโรงเรียนนะ มันผ่านไปแล้ว รักข้างเดียวความเสียดายเป็นเรื่องปกติ พูดจบเขาก็เปิดเบียร์ขวดหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแนะนำคนใหม่ให้ เอาเป็นลูกสาวศาสตราจารย์เลยไหม หน้าตาแบบนั้นเป็นสเปคเธอแน่นอน ฉันมองเขาอย่างดูถูก ประชดว่าทำไมไม่เอาลูกสาวอธิการบดี แล้วก็ผู้หญิงที่สวยๆ เรียนเอกงๆในมหาวิทยาลัยเรามาแนะนำให้ฉันทั้งหมดเลยล่ะ ตาเขาว่าวับแล้วโอบไหล่ฉัน แต่บอกรับประกันแนะนำสิต้องแนะนำอยู่แล้ว เรื่องนี้ไว้ใจฉันได้เลย ฉันถอนหายใจไม่ได้ใส่ใจ คิดว่าเขาแค่พูดเล่น เลยไปอาบน้ำนอน คืนวันรุ่งขึ้นฉันไปประชุมที่ชมรมแปลภาษา พวกรุ่นพี่ทั้งชายและหญิง ต่างมองมาที่ฉันด้วยสายตาสงสาร หลังจากปลอบใจสั้นๆ พวกเขาก็เริ่มชมรุ่นพี่หลิวหรูเยียนให้ฉันฟังไม่หยุด ฉันถึงได้รู้ว่าเมื่อกี้หลิวเหวยเมาอีกแล้ว ไม่ใช่แค่เล่าเรื่องที่ฉันอกหัก ยังเอาเรื่องตลกหลังเมาของฉันเมื่อคืนมาเป็นสเปคผู้หญิง แล้วไปหาแฟนให้ฉันในชมรมแปลภาษา สุดท้ายหลังจากทุกคนคัดเลือก ก็คิดว่ารุ่นพี่หลิวหรูเยียนตรงตามสเปคของฉัน แล้วก็เริ่มจับคู่ฉันกับรุ่นพี่หลิวหรูเยียน หลิวหรูเยียนเป็นประธานชมรมแปลภาษาของเรา และยังเป็นหลานสาวของศาสตราจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสของเราด้วย เธอเรียนเก่งมาก หน้าตาก็สวยมาก แค่นิสัยจะดูนิ่งๆไปหน่อย มักจะมีออร่าของความเป็นผู้ใหญ่ เหมือนผู้ใหญ่ในบ้านฉัน ฉันมีแต่ความเคารพให้เธอไม่ได้รู้สึกชอบ ฉันเลยปฏิเสธไปโดยไม่คิด พวกพี่อย่าล้อเล่นสิ ผมกับรุ่นพี่เป็นเหมือนพี่น้องกัน พูดจบฉันก็มองไปทางรุ่นพี่ เป็นสัญญาณให้เธอแสดงท่าทีเหมือนกัน แต่รุ่นพี่กลับไม่พูดอะไรแถมยังหน้าแดงอีก ฉันทำอะไรไม่ถูกอยู่หลายวินาทีแล้วก็สับสน ไม่รู้ว่าเพราะเห็นรุ่นพี่เงียบหรือเปล่า คนกลุ่มนั้นยิ่งคึกคักขึ้น ประธานก็ยอมรับแล้วเฉินเจ๋อนายลองคิดดูดีๆ เรารอคำตอบจากนายอยู่นะ ใช่ต่อ เรารอนายมาเป็นแฟนประธานอยู่นะ ฉันปวดหัวไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไง ได้แต่จ้องหลิวเวยที่เมาแอ ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตู ศาสตราจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสยืนยิ้มอยู่หน้าประตู ฉันได้ยินมาตั้งนานแล้ว พวกเธอคึกคืนกันจังนะ ทุกคนไม่กลัวเรื่องใหญ่ยิ่งสุมไฟเข้าไปอีก อาจารย์มาได้จังหวะพอดีเลยครับ เชิญเจออกหักกำลังหาแฟนใหม่อยู่ครับ พวกเราคิดว่าประธานเหมาะสมกำลังจับคู่ให้ทั้งสองคนอยู่ครับ ประธานเป็นหลานสาวของอาจารย์ ถ้าสองคนนี้คบกันเฉินเจ๋อก็เป็นลูกเขยของอาจารย์นะครับ อาจารย์ได้ยินก็หัวเราะตามไปด้วย ก็เหมาะกันดีนะ แต่เรื่องความรู้สึกจะบังคับกันไม่ได้ อีกอย่างเฉินเจ๋อก็เพิ่งอกหักมา พวกเธอล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ อาจารย์ได้ยินหมดแล้วฉันอายมาก่อ แต่เสียงเชียร์ก็ยังไม่ลดลง คนพวกนี้บ้าไปแล้ว บอกว่าของดีไม่ควรตกไปอยู่ในมือคนนอก สาบานว่าจะจับคู่ฉันกับหลิวหรูเยียนให้ได้ พวกเขานี้ป่วยจนน่ากลัว โดยเฉพาะหลิวเหวยไอ้ขี้เมานั่น ปกติก็ปากไวอยู่แล้วพอเมายิ่งไม่มีอะไรกัน รีบตอบอาจารย์เขาไม่ได้อกหักครับ แค่คนที่เขาแอบชอบมีแฟนแล้วเท่านั้นเองครับ แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวความรักข้างเดียวของฉัน รวมทั้งเรื่องที่ฉันใช้ภาษาฝรั่งเศสจีบคนอื่นแบบมั่วตอ แกล้งเรียกคนอื่นว่าแฟนในอดีต เล่าออกมาทีเดียวจนหมด เสียงหัวเราะดังลั่น มีคนยกนิ้วโป้งให้ฉัน แม้แต่อาจารย์ก็เกือบจะกั้นหัวเราะไม่อยู่เฉินเจ๋อ เธอต้องดีใจนะที่ผู้หญิงคนนั้นอาจจะฟังภาษาฝรั่งเศสไม่เข้าใจ ไม่งั้นเธอคงทำร้ายเขาแย่เลย ฉันอายจนอยากจะมุดดินหนี และก็ปล่อยเลยตามเลย โชคดีที่เขาฟังไม่เข้าใจไม่งั้นต่างฝ่ายต่างมีใจให้กัน สุดท้ายกลับต้องพลาดกันไปเพราะเวลาไม่เหมาะสม ฉันคงเสียใจไปจนตายแน่ๆ อาจารย์ตบไหล่ฉันเป็นการปลอบใจ ในเมื่อพลาดไปแล้วก็ไม่ใช่คู่แท้ เธอเก่งขนาดนี้ต้องเจอคนที่ดีกว่าแน่นอน เป็นผู้หญิงคนนั้นที่ไม่มีวาสนา จริงๆ แล้วเป็นผมที่ไม่มีวาสนาเองครับ เขาดีมากจริงๆ ทุกคนก็ล้อเลียนกันอีกพักหนึ่ง ด้วยความเกรงใจว่าอาจารย์ยังมีธุระ ถึงได้เงียบลงชั่วคราว ที่แท้อาจารย์เรียกทุกคนมาประชุม เพราะเพื่อนของท่านเขียนหนังสือต้องการคนแปล ท่านมาถามว่าพวกเรายินดีจะรับงานนี้ไหม เป็นโอกาสที่ดี ไม่ใช่แค่ได้ฝึกฝนความรู้ของเรา ยังได้รับค่าตอบแทนด้วย ทุกคนแสดงความยินดีอย่างกระตือรือร้น หลังจากตกลงเรื่องงานเสร็จอาจารย์ก็จากไป คนว่างงานก็เอาฉันกับหลิวหรูเยียนมาล้อเล่นกันอีกพักหนึ่ง ถึงได้แยกย้ายกันไป ฉันเกลียดโลกที่บ้าบอนี่ ที่ทำให้ฉันต้องมาเจอคนไม่มีขอบเขตพวกนี้ สุดท้ายฉันก็ไประบายอารมณ์ใส่หลิวเวย เขาต้องเลี้ยงหม้อไฟฉันหลายมื้อเป็นการไถ่โทษ และยังสาบานว่าจะเลิกเหล้า ฉันถึงจะยอมหายโกรธ ชมรมแปลภาษาเริ่มยุ่งขึ้น แต่ในเวลาว่าง ก็ยังมีคนจิ้นฉันกับหลิวหรูเยียน และยังมีคนพนันกันว่า เมื่อไหร่หลิวหรูเยียนจะจีบฉันติด ฉันพูดไม่ออกและเคยห้ามแล้วแต่ไม่ได้ผล ในทางกลับกันหลิวหรูเยียนก็ไม่ได้มีท่าทีล้ำเส้นอะไร ดูไม่ออกว่าชอบฉัน ฉันก็เลยสบายใจไม่ได้สนใจคนกลุ่มนั้นอีก ไม่นานหนังสือก็แปลไปได้ครึ่งเล่ม เพื่อนของอาจารย์ชวนพวกเราไปทำกิจกรรมกลุ่มช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาบางส่วนในการแปลหนังสือ แต่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ สุดสัปดาห์ การเล่นหมากรุกครั้งสุดท้ายตัดสินใจไปทานข้าวกันที่วิลล่าของศาสตราจารย์ หลิวเว่ยพ่อรีบอยากจะเห็นหน้า ลูกสาวคนสวยของศาสตราจารย์อีกครั้ง เลยรีบวิ่งไปบ้านศาสตราจารย์เป็นคนแรก ฉันกับรุ่นพี่อีกสองสามคนไปซื้อวัตถุดิบ เลยมาถึงช้าหน่อย พอเข้าไปในสวนก็ได้ยินเสียงหัวเราะคึกคืนแต่ไกล พอเดินเข้าไปใกล้ถึงได้ยิน ว่าพวกเขากำลังคาดคั้นหลิวหรูเยียนว่าชอบฉันหรือเปล่า แล้วยังรอว่าหลิวหรูเยียนขี้ขลาด รุ่นพี่ตกลงชอบเฉินเจอหรือเปล่า ทุกครั้งที่เห็นพี่อยู่ห่างจากเขาตั้ง3 เมตร ใช่สารภาพไปเลยดีกว่า ศาสตราจารย์กับเพื่อนของท่านนั่งยิ้มกินแตงโมอยู่ข้างๆ เพื่อนของศาสตราจารย์ยังสนับสนุนให้หลิวหรูเยียนสารภาพรัก ชอบก็บอกไปสิ ล้มเหลวก็ไม่เป็นไร ยังเป็นเพื่อนกันได้นี่นา หลิวหรูเยียนหันไปถามผู้หญิงข้างๆ เธอมีแฟนแล้วช่วยแนะนำหน่อยสิ ผู้หญิงคนนั้นกำลังคิด ฉันมองจากฝั่งตรงข้ามไม่เห็นหน้าเธอชัด แต่ท่าทางของเธอดูคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก มีคนเห็นพวกเรากลับมาแล้ว รับวัตถุดิบในมือพวกเราไป ฉันถูกหลิวเว่ยลากเข้าไปในกลุ่มคน เขาชี้ไปที่ผู้หญิงข้างข้างหลิวหรูเยียนแล้วแนะนำให้ฉันรู้จัก นี่ไงที่ฉันเคยบอกเธอคราวที่แล้ว ลูกสาวคนสวยของศาสตราจารย์ เป็นไงบ้างฉันมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะทักทาย ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมาฉันก็ตะลึง คือเจียงเสวียเธอดูสวยขึ้นกว่าเดิม เงยหน้า หันข้างก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นมาทันที มือทั้งสองข้างที่ปล่อยอยู่รู้สึกเกร็ง เจียงเสวียเองก็คงไม่คิดว่าจะเป็นฉัน สายตาของเธอมีความสงสัยมีความประหลาดใจ แล้วก็หน้าบึ้งขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งสองคนสบตากันอยู่นานโดยไม่พูดอะไร หลิวเว่ยทำลายความเงียบ แนะนำฉันให้เจียงเสวียรู้จักอเจียงเสวีย นี่คือผู้ชายที่รุ่นพี่หลิวหรูเยียนจะสารภาพรัก เพื่อนฉันชื่อเฉินเจ๋อ เจียงเสวียฟังจบหน้ายิ่งดำคล้ำคำทักทายที่ฉันจะพูด ก็ถูกความกลัวของเขากลืนกลับไป ได้แต่จ้องมองเขาไม่กล้าพูด ทุกคนคิดว่าฉันกำลังตะลึงในความสวย แย่แล้วหลิวหรูเยียน อันตรายวิญญาณของเฉินเจ๋อถูกเจียงเสวียดึงไปแล้ว เฉินเจ๋อดูจะหลงหนักกว่าพวกเราทุกคน เขาดูเหมือนจะหมดหนทางแล้ว เฉินเจ๋อตื่นเร็ว เจียงเสวียเขามีแฟนแล้วนะ ฉันรู้สิว่าเขามีแฟนแล้ว แล้วยังรู้ด้วยว่าแฟนเขาชื่อสือฮาว เจียงเสวียที่เงียบมานานพยักหน้าใช่มีแฟนแล้ว ถึงจะรู้มานานแล้ว แต่พอได้ยินเขาพูดยอมรับเอง ใจฉันก็เจ็บแปลบอ ผลคือวินาทีต่อมาเขาเดินผ่านฝูงชนมาอยู่ตรงหน้าฉัน เงยหน้าจ้องฉันอยู่นาน จ้องจนฉันใจสั่นถึงจะคอยอยอพูด งั้นไม่ได้เจอกันนานนะแฟน หากต้องการทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คลิกที่ลิงก์ด้านล่างซ้ายเพื่อดาวน์โหลดเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น ค้นหาเริ่มต้นจากภาษาฝรั่งเศสเพื่อดูตอนต่อไป